สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นในช่วงดึกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของอาการ หรือว่าสถานการณ์ของคุณตะวันกับคุณแฟรงค์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงว่าบันทึกเยี่ยมของตะวันกับแฟรงค์ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์มีอะไรบ้าง เข้ามาแล้วรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยจ้า สำหรับคุณแฟรงค์นะคะวันนี้ทนายได้เยี่ยมผ่านจอ และไม่ได้เห็นหน้าเพราะว่าจอนั้นเสียเอาอีกแล้วนะคะ เป็นความจงใจหรือเปล่าของกรมราชทัณฑ์จึงได้ยินเพียงแค่เสียงเท่านั้น แฟรงค์ได้ยืนยันที่จะอดอาหารตามที่สายน้ำได้ชี้แจงออกมาก่อนหน้านี้แล้ว โดยมีข้อเรียกร้อง 3 ข้อนะคะ 1. ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม 2. ต้องไม่มีใครติดคุกเพราะเห็นต่างอีก 3. ประเทศไทยไม่ควรได้เป็นคณะมนตรีสิทธิมนุษยชน โดยเริ่มอดอาหารและน้ำตั้งแต่เมื่อวานทันที ขณะที่ทราบผลประกันนะคะว่าไม่ได้รับการประกันตัว และยืนยันว่าตามที่มีข่าวว่าตะวันนั้นจะไม่ขอยื่นประกันตัวเองแฟรงก์ก็ขอยืนยันว่าจะปฏิบัติตัวเช่นเดียวกันกับในแนวทางของตะวันด้วย ปัจจุบันนี้จะไม่อาบน้ำแปรงฟันกลัวว่าน้ำจะเข้าปาก จะเช็ดตัวรู้สึกร้อนจากภายในร่างกายร้อนวูบวาบทรมานช่วงบ่ายรู้สึกเบลอเหมือนจะวูบอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเองนั้นมีร่างกายที่ผอมอยู่แล้วปกติหนักเพียงแค่ 45 กิโลกรัม สถานการณ์ข้างในสังเกตเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่มีการจับตาเฝ้ามองดูอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงและมีผู้ช่วยหลายคนที่เข้ามาเจรจาพูดคุยในทำนองที่ว่าจะอดแบบนี้จริงๆหรือไม่เปลี่ยนใจหรือ แต่ก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาคุยเรื่องนี้โดยตรง ฝากบอกพวกเราด้วยว่าไม่ต้องเป็นห่วงขอให้สู้ต่อไป และไม่เสียใจเลยที่ตัดสินใจทำแบบนี้ ผมอยากจะทำให้เขาเห็นว่าถ้าเขาจะทำแบบนี้เขาจะได้เจอคนที่กล้าที่จะเสี่ยงด้วยชีวิตจริงๆ ตั้งแต่ผมเข้ามาข่าวมันดังมากเลยมีคนที่เข้ามาถามผมว่าจะทำวิธีนี้จริงๆจริงหรือคนที่ไม่เข้าใจที่ผมเลือกในวิธีนี้ แต่คนที่เข้าใจและเห็นด้วยว่าประเทศนี้ เราจะต้องมีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม คนที่อยู่ในเรือนจำก็มีที่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมเรียกร้อง เขาได้บอกว่าต้องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ผมไม่เสียใจเลยแต่ว่าผมเป็นห่วงตะวัน ส่วนตะวันนั้นทนายไม่ได้เข้าไปเยี่ยมโดยได้มีการเตรียมเอกสารเข้าเยี่ยมและยื่นต่อเจ้าหน้าที่ของเรือนจำหญิงตามเวลาราชการตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา แต่ในเวลาต่อมาได้รับแจ้งว่าตัวของทานตะวันนั้นได้ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ทำให้ทนายนั้นยื่นเอกสารขอเข้าเยี่ยมตามระเบียบที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ด้วยตอนเวลา 13 นาฬิกา หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้กลับมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าทานตะวันยังไม่ได้ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์โดยอยู่ในระหว่างการพิจารณาว่าจะทำเรื่องย้ายตัวไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือไม่ สุดท้ายพอถึงเวลาประมาณ 15:30 น.เจ้าหน้าที่ได้แจ้งว่าหมดเวลาให้เข้าเยี่ยมแล้วทำให้ในวันนี้ทนายความไม่สามารถเข้าพบทานตะวันและยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่าปัจจุบันทานตะวันนั้นอยู่ที่เรือนจำหรือว่าถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์กันแน่ โดยจะต้องติดตามการเข้าเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ ถ้าดูจากเรื่องราวที่ได้ไล่เรียงให้ฟังแล้วเนี่ย มันก็แปลกๆอยู่ทุกครั้งเลยเวลาที่ทนายความมีการรายงานหรือว่ามีการอัปเดตการเข้าเยี่ยมเนี่ยนี่สังเกตได้เลยนะคะว่าเราจะไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เจ้าหน้าที่เรือนจำนะคะเพราะว่าเหมือนกับเขามีการสกัดกั้นหรือพยายามที่จะโยนข้อมูลไปมานะคะว่าเดี๋ยวช่วงเช้าช่วงบ่ายหรือว่าอยู่ที่ไหนจะเป็นในลักษณะแบบนี้คือเรือนจำก็มีอยู่แค่นั้นแต่ทำไมคุณประสานงานกันไม่ได้หรอจริงๆโทรโข่ง เสียงตามสายแค่นี้มันก็น่าจะทราบนะคะโทรศัพท์หรือว่าวอกกี้ทอกกี้อะไรก็สามารถที่จะรู้ได้อะว่าการที่จะส่งคนคนหนึ่งในเรือนจำไปเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นเรื่องที่จะต้องสลับซับซ้อนหรือว่ามีการซุกซ่อน เสียงตามสายหรือว่าข้อมูลอะไรเลยอีกทั้งตะวันเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่เชื่อนะคะว่าใครๆก็รู้จักเพราะเรื่องมันดังมาก แล้วการที่คุณโยนไปโยนมาแบบนี้มันเหมือนเป็นการเบี่ยงเบนมากกว่าว่าไม่อยากให้ทนายความนั้นได้รับรู้ความเป็นไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าละอายนะกับการที่คุณปฏิบัติกับคนที่เป็น ผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะอายุ 20 ปีแล้วก็เขาก็เจอปัญหาอย่างอื่นมาหนักหนาแต่ว่าเพียงแค่ความจริงแค่นี้คุณแจ้งกับทนายไม่ได้หรอว่าเขาอยู่หรือไม่อยู่หรือว่าเรื่องราวมันไปถึงไหนแล้วอะทำไมคุณจะต้องเตะทวงทำไมคุณจะต้องโยนนั่นโยนนี่ซึ่งมันเหมือนเป็นการกลั่นแกล้งอย่างชนิดที่เรียกว่าน่าเกลียดนะคะอันนี้ขอพูดตามตรงในฐานะของประชาชนธรรมดาทั่วไปเลย ต่อมานะคะก็คงต้องติดตามกันต่อไปจากสำหรับอาการนะคะแล้วก็สถานการณ์ของคุณแฟรงก์กับคุณตะวันก็น่าเป็นห่วงนะเพราะทั้งคู่ก็มีร่างกายที่ผอมอยู่แล้วนะแล้วยิ่งประกาศอดอาหารอดน้ำเนี่ยเราก็หวั่นใจอยู่ไม่น้อยต่อมาเดี๋ยวมาดูอาการของคุณบุ้งทะลุวังด้วยนะคะว่าคุณบุ้งทะลุวังเนี่ยก็ถือว่าเป็นการอดอาหารประท้วงในวันที่ 20 แล้ว ปัจจุบันนะคะยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งอยู่มาตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บุ้งรู้สึกโกรธและผิดหวังที่ผู้ต้องขังการเมืองระหว่างในการสู้คดีส่วนใหญ่ยังคงไม่ได้รับการประกันตัวจากการยื่นประกันในชุดใหญ่ เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ถ้าย้อนกลับไปดูเมื่อวานนี้นะคะศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนก็ชี้แจงนะคะบอกว่าไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมศาลยังคงยกคำร้องขอประกันตัว ผู้ต้องขังคดีทางด้านการเมือง 11 รายหลังจากที่ได้ยื่นประกันไปในวันที่ 9 กุมภาพันธ์แล้วก็จับตาคำสั่งศาลอุทธรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ในจำนวน 4 รายเขาบอกว่าศาลได้ยกคำร้องนะคะ ขอประกันตัวผู้ต้องขังทางด้านการเมืองทั้งหมด 11 คนได้แก่อุดมนะคะแล้วก็กัลยา บัสบาสนะคะแล้วก็วีรภาพแม็กกี้ จิรวัฒน์ธิรนัยชัยพรคเชนขจรศักดิ์แล้วก็บุ๊กธนายุทธ อ้างว่าไม่มีเหตุในการเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาทนายความได้ยื่นประกันผู้ต้องขังทั้งหมด 15 คนซึ่งเป็นคดีมาตรา 112 จำนวน 7 คนและคดีอื่นที่มีมูลสืบ เนื่องจากการเมืองอีก 8 คนที่ศาลอาญาแล้วก็ศาลอาญากรุงเทพใต้แล้วก็ศาลนาราธิวาสและศาลที่จังหวัดเชียงราย ทั้งนี้ก็คงยังต้องจับตาคำสั่งของศาลอุทธรณ์ที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาคำร้องขอประกันตัวของผู้ต้องขังอีกทั้งหมด 4 คนได้แก่ที่ประกรณ์ประวิตร ไพบูลย์และสุขสันต์โดยการยื่นประกันผู้ต้องขังทางด้านการเมืองในระลอกนี้นะคะเกิดขึ้นท่ามกลางการเปิดลงชื่อเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมการเมือง ให้กับประชาชน ซึ่งเป็นความพยายามให้ศาลได้ทบทวนสิทธิของจำเลยในคดีอาญาที่ควรที่จะได้รับสิทธิในการต่อสู้คดีให้ถึงที่สุดและได้รับการทบทวนคำพิพากษาและกำหนดโทษต่างๆจากศาลที่อยู่สูงขึ้นไป แต่อย่างไรก็ตามนะศาลก็ยังคงมีคำสั่งในการยกคำร้องไม่อนุญาตให้นักกิจกรรมทางด้านการเมืองกลุ่มนี้ได้รับสิทธิในการประกันตัวในระหว่างการพิจารณาเช่นเดิมโดยคำร้องขอประกันผู้ต้องขังระหว่างฎีกา ในมาตรา 112 นะคะก็มีทั้งหมด 3 คนได้แก่อุดมกัลยาแล้วก็บัสบาสโดยถูกส่งไปให้ศาลฎีกาเป็นผู้พิจารณาสั่งซึ่งศาลฎีกาก็มีคำสั่งยกคำร้องทั้งหมดเลย ส่วน การ ขอประกันผู้ต้องขังระหว่างอุทธรณ์นะคะ11 คนได้ถูกส่งไปที่ศาลอุทธรณ์พิจารณาทั้งหมดเลยแล้วก็ศาลอุทธรณ์ เริ่มทยอยที่จะมีคำสั่งออกมาโดยยกคำร้องไปแล้วนะคะทั้งหมด7คนส่วนอีก4คนนะคะยังคงรอ ความหวังอยู่นอกจากนั้นยังมีผู้ต้องขังระหว่างการพิจารณาของศาลชั้นต้นในคดีมาตรา 112 อีก1คนก็คือแม็กกี้ซึ่งหลังจากยื่นคำร้องไปนะคะศาลอาญากรุงเทพใต้ก็ได้ปัดตกเช่นกันนะคะก็คือยกคำร้องทิ้ง มาอัปเดตอาการของคุณบุ้งต่อนะคะอย่างที่บอกเลยว่ารู้สึกผิดหวังแล้วก็โกรธมากนะคะที่การประกันตัวในเซตนี้เนี่ยถูกยกคำร้องทั้งหมดเลย ขณะนี้นะคะบุ้งทะลุวังไม่ได้ใช้ คูลแพ็คนะคะแล้วก็น้ำเย็นเพื่อประโลมอาการ รู้สึกร้อนข้างในร่างกายแล้วทางด้านผลของข้างเคียงนะคะของการประท้วงในการอดน้ำอดอาหารเนี่ยพบว่ามีอาการปัสสาวะไม่ออกนอนไม่หลับแล้วก็ สภาวะร่างกาย ในช่วงพีเรียดเนี่ยก็มาไม่ตามปกติ ถ้าตามเข้าไปดูในการแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์เนี่ยก็จะเห็นชัดนะคะว่าจะมีคนที่ ปกป้องสถาบันเนี่ยมาหัวเราะเยาะจะมาถมถุยจะมาเยาะเย้ยนะคะว่าโอ้โหเป็นมนุษย์อะไรที่อึดจังเลยอดน้ำมาถึง20วันเนี่ยยังไม่สะทกสะท้านยังไม่ถึงแก่ชีวิตเลยหรือก็ตามที่มี่เคยชี้แจงไปแล้วเนาะว่าเขาก็บอกมาโดยตลอดแหละว่ามันจะเป็นลักษณะของการอมน้ำแล้วบ้วนบ้างนะคะก็คือไม่ใช่ว่าแห้งผากไปเลย ถ้าเป็นการอดจริงๆก็คือไม่ได้ดื่มน้ำเป็นระยะเวลา3วันเนี่ยก็น่าจะมีปัญหาแล้วแหละนะคะก็คืออาจจะถึงแก่ชีวิตหรืออะไรแต่ว่าในเคสของผู้ต้องขังทางด้านการเมืองเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการอารยะขัดขืนหรือว่าเป็นการ ต่อสู้ในระยะยาวมากกว่าก็คือไม่ได้จงใจที่จะเอาให้ถึงแก่ชีวิตแบบรวดเร็วนะคะอันนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจด้วยว่าเขามีการหล่อเลี้ยง ก็คือไม่ว่าจะเป็นทางด้านการแพทย์หรืออะไรเขาก็จะมีส่วนที่จะบรรเทาหรือว่าจะทำให้ มันช่วยทรงตัวอยู่ได้เพราะฉะนั้นสำหรับใครเนี่ยที่มาแซะว่าเขาไม่ได้อดจริงๆหรืออะไรแบบนี้คุณก็ต้องลองนึกถึงความเป็นจริงด้วยนะว่าเขายังอยู่ภายใต้โรงพยาบาลราชทัณฑ์เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณพูดแบบนี้เนี่ยคุณก็กำลังจะหมายถึงว่าหมอที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยเขาก็ร่วมโกหกไปกับสามกีบด้วยอย่างนั้นหรือถูกไหมคะ เวลาที่เราพิจารณาอะไรเนี่ยมันต้องอ้างอิงกับความเป็นจริงนิดนึงกับการที่คุณจะมา เยาะเย้ยหรือว่าถากถางเขาด้วยความสะใจมี่ก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะเกิดประโยชน์อะไรนะแล้วมันอาจจะสื่อไปถึง ความสามารถทางการ ตริตรองด้วยอ่ะอันนี้พูดเรื่องจริงเพราะว่าตลอดเวลาเนี่ยคือข่าวเขาก็ไม่ได้ปิดบังนะหมอเขาก็จะบอกตลอดนะคะหรือว่าทางทนายเขาก็จะอัปเดตให้ฟังตลอดเลยว่า ทาง ตัวของบุ้งเองนะคะเขาก็มีการอมน้ำนะคะเพื่อที่จะ ทำให้ภายในปากมันชุ่มชื่นซึ่งตัวบุ้งเขาก็ได้แถลงเหมือนกันนะว่า เวลาที่เขาแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสทำให้ภายในปากเนี่ยมันช่วยไม่ให้มันแห้ง แล้วตัวบุ้งเขาก็บอกนะคะบอกว่าแน่นอนนะคะเขารู้อยู่แล้วว่าต้องมีคนเนี่ยมาแซะว่าเนี่ยจังหวะนั้นนะมึงต้องแอบดื่มน้ำแน่เลยไม่อย่างนั้นเนี่ยมึงจะอยู่รอดได้ยังไงบุ้งเขาก็พูดนะว่าก็อันนี้ก็คงจะห้ามความคิดคนอื่นเขาไม่ได้แต่ว่าตัวเขาอะรู้ตัวเองดีว่าเขาทำดื่มน้ำหรือไม่ดื่มนะคะแต่ว่าเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้แอบดื่มเพียงแต่ว่าในการกลั้วโอเคมันก็อาจจะทำให้ ภายในช่องปากเนี่ยมันไม่ได้แห้งผากหรือว่าไม่ได้ เร่งให้เวลา ที่มันจะถึงแก่ชีวิตเนี่ยมันเร็วมากขึ้นก็มันก็เลยทำให้ยังสามารถยืนยาวมาได้ตลอดแล้วคุณเห็นไหมคะว่า ในการอดอาหารน้ำอดประท้วงอะไรของพวกนักกิจกรรมประชาธิปไตยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนี้หมดเลยก็คือประคับประคองกันไปนะคะเขาไม่ได้อดให้แบบโอ้โหงานนี้3วัน3วัน5วันฉันจะต้องมีอันเป็นไปไม่ใช่ค่ะนะคะก็คืออยากใครที่จะแซะเนี่ยก็ลองพิจารณาดูนิดนึงว่าทุกคนจะเป็นลักษณะนี้แบบนี้หมดเลยบางคนก็ได้รับสารน้ำบางคนก็ดื่มนมบางคนก็ดื่มน้ำผลไม้นะพวกนี้ล้วนแล้วแต่ทำให้ยืดระยะเวลาออกไปทั้งสิ้นแหละนะคะไม่ว่าจะยิ่งเป็นน้ำหวานยิ่งตัวดีเลยเพราะว่ามันจะให้พลังงานนะคะทดแทนกันไปแต่ว่าโอเคตอนนี้มันก็หลากหลายเนาะบางคนก็อดแต่ละในรูปแบบของตัวเองแต่ว่าตอนนี้เราก็แค่อัปเดตในส่วนของบุ้งที่เขาได้ชี้แจงออกมานะคะส่วนการ อดอาหารของแฟรงก์กับตะวันเนี่ยก็ต้องมาตามติดกันต่อไปเพราะว่าก็เพิ่งจะเริ่มนะคะแต่ก็มีความเป็นห่วงนะเพราะว่าทั้งคู่ก็มีร่างกายที่ค่อนข้างที่จะผอมอยู่แล้วก่อนจะจากกันไปนะคะเดี๋ยวเราแวะไปดูจดหมายของคุณเกตโสพลนิดนึงนะคะสำหรับเรื่องของนิรโทษกรรมทุกสีทุกฝั่งนั้นจะต้องหันหน้ามาคุยกันไม่อย่างนั้นเนี่ยทุกครั้งที่จะมีการแสดงออกทางด้านการเมืองก็จะต้องมีผู้เคราะห์ร้ายอยู่เสมออันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่มี่จะ บอกอยู่ตลอดเลยว่าในช่องเราเนี่ยไม่ว่าจะเห็นต่าง ไม่ว่าจะรักใครชอบใครเกลียดใครเนี่ยสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้ แต่อยากจะให้ใช้เหตุผลกันนิดนึงแล้วก็ใช้คำสุภาพ เพราะเราอยากให้มันเป็นที่ตรงกลางที่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็แล้วแต่เนี่ยสามารถมาแสดงความคิดเห็นได้อยู่ร่วมกันได้ก็คือสามารถดีเบตด้วยกันได้ว่างั้นเถอะ เห็นไหมคะว่า แม้กระทั่งตะวันเองก็ยังบอกเลยว่ามันควรที่จะมีที่ตรงกลางในการพูดคุยแลกเปลี่ยนไอ้ข้อมูลตรงนี้แล้วก็แลกเปลี่ยนแล้วคุยกันแล้วจะไม่ต้องมีใครถูกดำเนินคดี เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็เอาข้อเท็จจริงเนี่ยมาพูดคุยกัน ไม่ต้องหยาบคายไม่ต้องมาใส่ร้ายนะคะ พูดกันตรงๆไปเลยแล้วแนวทางอันนี้เนี่ยอาจารย์สมศักดิ์เอ่ยหรือว่าพวกคณะนิติราษฎร์เนี่ยเขาก็สนับสนุนมาโดยตลอดนะคะว่ามันควรที่จะเป็นเรื่องที่คนในสังคมเนี่ยสามารถมาพูดคุยกันได้อย่าง มีสิทธิเสรีภาพอ่ะไม่ควรที่จะมีใครมาถูกจับ เอากฎหมายมากลั่นแกล้งกันนะคะเพราะฉะนั้นเราถึงได้พูดนะคะว่าไม่ต่างอะไรกันนะคะอย่างใต้คลิปเราเนี่ยเราก็อยากที่จะให้มีการพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาอย่ามาด่าทอกันนะคะก็คุณไม่ชอบเขายังไงคุณก็ลองบอกเหตุผลดูนะคะว่าคุณไม่ชอบเขาตรงไหนหรือว่าอะไรยังไงก็แจกแจงกันไปนะคะเราสนับสนุนในเรื่องของสิทธิเสรีภาพทางด้านการแสดงออกถึงความคิดเห็นไม่ได้ต่างอะไรกับคุณเกศโสพลนะคะคุณเกศโสพลเป็นนักกิจกรรมกลุ่มโมกหลวงริมน้ำที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพในมาตรา 112 นะคะมีการสื่อสารเรื่องราวชีวิตข้างในอีกครั้งหนึ่งผ่านบันทึกการเยี่ยมของทนายความเมื่อวันที่ 12 ถึง 13 ที่ผ่านมาพร้อมกับจดหมายถึงกิจกรรมนิรโทษกรรมประชาชนที่มีขึ้นในวันที่ 1 ถึง 14 กุมภาพันธ์ซึ่งสรุปยอดผู้ลงชื่อเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมประชาชนจำนวนทั้งหมด 35,905 ชื่อ สิ่งที่อดีตนักศึกษาด้านเทคนิครังสีได้ย้ำเตือนจดหมายในครั้งนี้ก็คือต้องชดเชยให้ในหลายสิ่งที่ประชาชนนั้นสูญเสียไปจากการออกมาเรียกร้องทางด้านการเมืองโดยเฉพาะสิ่งที่ไม่ควรจะสูญเสียที่ไม่ใช่เพียงแค่ทุนทรัพย์บางคนเนี่ยบาดเจ็บล้มตายบางคนติดคุกบางคนถูกจั่วหัวเป็นอาชญากรบางคนถูกผลกระทบจากข้อมูลอันเป็นเท็จทำให้สังคมนั้นเข้าใจเขาผิดและพูดถึงว่าทุกฝ่ายควรที่จะพูดคุยตกลงร่วมกันเพื่อที่จะได้ไม่มีผู้สูญเสียจากเหตุของการแสดงออกความคิดเห็นทางด้านการเมืองอีกในระหว่างนี้เกตโสพลได้อัปเดตเพิ่มเติมว่าได้ทำกิจกรรมยืนหยุดขังภายในเรือนจำเป็นสัญลักษณ์ในการเรียกร้องสิทธิในการประกันตัวให้กับผู้ต้องขังทางด้านการเมืองเป็นระยะเวลาวันละ1ชั่วโมงกับอีก12นาทีอีกด้วย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับฟังการอัปเดตข่าวสารของนักกิจกรรม 112 ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรมี่ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ